ใครสนใจผมผมหล่อหล่อมาก หล่อมากหล่อมาก พ่อพันธุ์ที่ดีนะคะพ่อพันธุ์ที่ดีพ่อพันธุ์ที่ดี นี่ ว้า หล่อมากเลย อู้หุ่น สามโลได้ค่ะ ดูหุ่นก็รู้ สุดหล่อ แล้วหนูก็สวยด้วยนะคะ สวยงามค่ะสวยงาม สวัสดีค่ะ ไข่สาวไข่สาว ป้าจ๋ามารับจ๊อบนะคะ จ๊อบตอนเย็นนะจ๊ะจ๊อบตอนเย็นเนี่ย ไปส่งอยู่นครศรีธรรมราชนะคะไปนครศรีธรรมราชเด้อจ้ะเด้อไปนครศรีธรรมราช ไปใต้นะคะ เจอทักได้นะคะแต่ป้าจ๋าไม่ได้ไปเด้อค่ะป้าจ๋าไม่ได้ไปเด้อเป็นเป็นทีมน้าแจ๋วเนาะค่ะ น้าแจ๋วนะคะเป็นทีมน้าแจ๋ว ประมาณนี้ โอ้ยผมป้าจ๋าก็ยุ่งเบิดมือเลยผมป้าจ๋ายุ่งเบิดมือค่ะ อืม เออ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเออ ให้กระจิกป้าจ๋าเลย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมาออกออกนอกสถานที่ใส่ตั้งสองอันพอได้เนี่ย อ้า บ่แม่นเด้อ มานี่ป้าจ๋า ประมาณนี้นะคะ นี่ รถ รถพร้อมคนพร้อมค่ะรถพร้อมคนพร้อมเนาะค่ะ รถพร้อมคนพร้อม รถพร้อมคนพร้อมนะคะ เดี๋ยวป้าจ๋าสิพาเบิ่งเอาย่างย่างบ่เบิ่งภาษีอันนั้นได้ ป้าจ๋ากะย่านอัน เพิ่นสิตอบป้าจ๋าตลอด ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะ ป้าจ๋ามารับจ๊อบเด้อค่ะ มาทำงานเป็น เป็นการทำงานนอกสถานที่ของป้าจ๋านะคะ นอกสถานที่เนาะค่ะเนี่ย การทำงานนอกสถานที่ของป้าจ๋านะคะเนี่ย ประมาณนี้เลย นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ อีกอีกที่หนึ่งนะคะอันนี้เป็นไก่สาวเนาะค่ะ ไก่สาวพร้อมส่งเริ่มมีไข่ลูกน้อยๆนี่แล้วค่ะ ไข่ลูกน้อยๆเนาะค่ะนี่นี่นี่ป้าจ๋าให้เบิ่งนี่ กำลังกินกับซอสได้ ไข่สดนะคะไข่สดเนาะค่ะไข่สดป้าจ๋าขอบคุณทีมงานพี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ทีมงานขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆบ้านที่คอยให้กำลังแรงใจป้าจ๋าเด้อ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มีความเมตตากรุณาเข้ามาสอนป้าจ๋าในเด้อป้าจ๋ากอกอีหยังคือว่ากอกยังบ่ผ่านเนาะ ป้าจ๋ายังเฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ อ่าเข้ามาสอนเข้ามาให้ความรู้ป้าจ๋าในเด้อ ป้าจ๋ากอกกอกคือกอกนั่นใดบุ คือบ่ อีหยังบุ ป้าจ๋าขอบคุณนะคะแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันบ๊ายบาย